สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็ผมมีเว็บอ่าเก็บเหรียญ trx นะครับเหรียญ Tron มันในน้ำเพื่อนๆนะครับอ่ะ ครั้งหนึ่งเราก็จะได้ประมาณเจ็ดแสนซาโตชินะครับทุกห้านาทีนะครับอ่ะ ก็ใช้กระเป๋าพอเซนเพนะครับอ่ะ ก็จุดแบบก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ไป copy กระเป๋าพอเซนเพนะครับอ่ะกระเป๋าเหรียญ Tron นะครับอ่ะ มาวางตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็กดล็อกอินเข้าไปนะครับอ่ะ ครับถ้ากดล็อกอินเข้ามาแล้วก็กดข้างล่างนะครับจะมีปุ่มนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก ตามข้างบนนะครับนะครับจะมี ให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกนะครับ เลือกตามที่เขาบอกนะครับ ถ้าเรากดผิดแล้วก็กดตรงนี้นะครับอ่ะ ก็คลิกแคปชั่นนะครับอ่ะ ถ้าเราคลิกแคปชั่นแล้วก็ กด verify นะครับ ถ้าเรา verify แล้วมันก็จะวิ่งเข้า แล้วก็กดไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดต่อนะครับ ครับรอเวลานี่ครับ ห้า ห้า second นะครับ มันครบนะครับแล้วก็มันบอกให้เขารอนะครับ ถ้ามันครบนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ อาจจะวิ่งเข้า Lazada บ้างนะครับเพราะว่ามัน เขาเช็คไปโฆษณานะครับ แล้วก็กดถอยหลังไปนะครับ กดไปหลังนะครับ อันนี้นะครับถ้ามันวิ่งเข้าก็เขาก็เราก็ได้เหรียญแล้วนะครับนะครับ เจ็ดแสนซาโตชินะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วเราเราไปดูกันนะครับ อ่านี่นะครับอ่ะก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับอ่ะ ก็จื่อเว็บอยู่ตรงนี้แล้วก็เจ็ดแสนซาโตชิเข้าเรียบร้อยนะครับอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากเก็บเหรียญอื่นนะครับอ่ามีอีกหลายเหรียญนะครับแล้วผมกดให้ดูกด ข้างบนนะครับจะมีออกมานะครับ หลายเหรียญให้อ่ามาเก็บกันนะครับอ่านะครับ บี ที ซี Doge นะครับอันนี้ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับก็ แอล ที ซี นะ Binance นะครับ ดี เอส เอ็กซ์ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็จะมีหลายเหรียญนะครับเพื่อนๆก็ลองกดเข้ามาดูกันได้นะครับอ่ะ แล้วก็วิธีการเก็บมันก็ จะเหมือนกันนะครับอาจจะคล้ายกันนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูนะครับครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ไม่เข้าใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะมาไล่ตอบให้นะครับครับสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับครับสวัสดีครับ